สวัสดีครับท่านสมาชิกครับวันนี้วันอังคารที่ 11 สิงหาคม ฟุตบอลยังมีให้ลุ้นกันเหมือนเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเป็นถ้วย ยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายอีก 2 คู่ ได้ไปแล้ว 2 ทีมเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ เล่นในช่วงต่อเวลาแล้ว เอาชนะโคเปนเฮเกนได้ 1-0 นะครับต้องเล่นถึงช่วงต่อเวลาพิเศษ จะเล่นในรอบรองชนะเลิศวันที่ 16 และ 17 สิงหาคมนี้นะครับอีกคู่หนึ่งอินเตอร์มิลานเอาชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น 2-1 เข้ารอบรองเช่นเดียวกัน คืนนี้อีก 2 คู่ตี 2ครับเล่นที่เยอรมันเช่นเดียวกันมีคู่ ชัคตาโดเนส แชมป์จากยูเครนนะครับเจอกับบาเซล อันดับ 3 จากสวิตเซอร์แลนด์คู่นี้เล่นกันที่เกลเซนเคียเช่น นะครับ ผลงานของทั้งสองทีมนี่เอาชนะ คู่แข่งในรอบที่แล้วเป็นทีมจากเยอรมันด้วยกันทั้งคู่นะครับโดยที่ ชัคตาเอาชนะ วอล์ฟสบวกมาได้ส่วน บาเซลเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตมาได้ ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อมาเจอกันในคืนวันนี้ นะครับ พูดถึงความพร้อมทั้งสองทีมก็ พร้อมพอๆกันมีผู้เล่นเจ็บแล้วก็ติดโทษเหมือนกัน แต่ว่าชัคตาโดเนสนั้นเป็นทีมที่มีเกมรับที่เหนียวแน่นเกมรุก ก็ถือว่าจัดจ้านทีเดียวนะครับในระดับทั่วยุโรปแล้วก็กำลังสำคัญนั่นก็คือนักเตะจากบราซิล นะครับ ขณะที่บราซิลนั้น การทำประตูก็ถือว่า ดูจะเป็นรองนะครับแนวรุกดูจะเป็นรอง ทีมจากยูเครนวันนี้เกมน่าจะออกเบียดเบียด สูสีกัน นะครับแพ้ชนะไม่น่าจะเกิน1ประตู ยังมองไปที่ ทีมจากยูเครนแชมป์จากยูเครนนะครับชัคตาโดเนสน่าจะเข้ารอบรองชนะเลิศได้โดยคู่นี้ทีมชนะจะเข้าไปพบกับอินเตอร์มิลานในรอบรองชนะเลิศนะครับมองไปที่ชัคตาโดเนส น่าจะ ปิด จ็อบได้ใน 90 นาทีนะครับไม่ต้องยืดเยื้อถึงช่วงต่อเวลาพิเศษเอาชนะได้ด้วยผลต่าง 1 ประตูวันนี้เชียร์ทีมจากยูเครนนะครับ สำหรับทุกท่านรวมทั้งสมาชิกนะครับสามารถติดตามข้อมูล แอดไลน์ได้ที่ @tded90s จะได้รับข้อมูลแบบ Exclusive ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ